สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คลิปนี้นะคะเรามาอยู่กับ ATEEZ วันนี้เรามากับน้องยอง
เอ ที อ่าจ้ะ
อูยองนะคะเอ่อ Bad cover เนอะ
ใช่แล้ว อันนี้มันจะเป็นเวอร์ชัน cover
Yes มาดูกันค่ะ
มา
Artist of the Month
Artist of the Month
อูยอง
อ๋อโอ้เล่นกับไฟ
โอ้
I don't wanna be another him.
โอ
That shit is over.
้
Finally, you found yourself a friend. And you
อ๋อ
ever since the start, I saw the
หันมารอยยิ้มหนึ่งกลุ่มอ่า
corner, 'cause I know you so well.
Facial expression ดี
ดี
So
on point
predictable, you're an animal.
อ๋อ
I can't let you go. You're so good at being bad, you know.
อ๋อ
Predictable, you're an animal. I can't let you go. You're so good at being bad. Uh.
อ่า
โอ้ โอ้ย
เต้นดีอ่า
โอ้ ชอบการสื่ออารมณ์หน้าตาน้องมากอ่ะ
เออ
โอ้
วูดดีจังเลย
Way you look at me, waiting to attack.
อ่า
โอ้กระชาก
โอ้
Behavior, I want it just like that.
ผมชอบผมจังเลยอ่ะ
ใช่
สองสี
ดูดิ
You are on your worst behavior. I want it just like
อ๋ออ่า
ว้า ว
ร้ายร้าย
หนูลูกหนูไม่แผ่วเลย
อ๋อหักคอเบาๆโอ้เปลี่ยนแล้วเปลี่ยนแล้วเริ่มเร็วขึ้นละอ๋อ
เออ อุ้ย
สัตว์ร้ายเหรออู้
อู้ โยนขึ้นมากลับด้านเลยอ่ะ
เออเก่งจังเลยอ่ะ โอ้ยแล้วก็โยนอีกทีหนึ่งก็คืออืมเต็มอ่าวูดีโอ้ยเต้นดีจังเลย
ดีมากอ่ะ
งานคุณภาพโอ้ย
อุ้ย
อ๋อดี
อ๋อ
โอ้จบเร็วมาก
มึงดีมาก
คุณมือเขาเก่งมากเลยอ่ะ
มึ
คือก็รู้นะว่าเต้นเก่งแต่ไม่คิดว่าจะแบบเก่งขนาดนี้อ่ะ
เป็นสองนาทีครึ่งที่แบบ กูตื่นเต้นทุกวินาทีเลย
อู้อ้าอู้ <laughs> ตลอดเวลา
เขาจะว่าว่าเราแบบนั่นปะวะคือกู
เฮ้ยมึงแต่มันดีมากเลยนะ
กูดูแล้วกูแบบ
แล้วกูชอบตอนโยนอ่ะฟรุด
โอ้
หมุนเป็นลูกข่างเลย
โอ้
ตกใจหมดเลย
โอ้ my god
ดีจังเลยอ่ะ
มึงน้อง
เท่าไหร่เนี่ยสองนาทีสามสิบห้า
สองนาทีสามสิบห้าสองนาทีครึ่ง
อุ้ยแต่ดูแล้วเหนื่อยเหมือนกันนะใช้พลังงานเยอะ
แต่กูดูแล้วกูตื่นเต้นมากเลยอะ
<laughs> เออ
คือแบบว้าว
อุ้ยดีอ่ะ
เก่งมากไม่เสียแรงที่แบบอึบไว้รอดูอะ
อ่ะก็รู้ว่าเขาเต้นเก่งแต่แบบก็ไม่ได้คิดว่าแบบจะดูแล้วจะว้าวได้ทั้งเพลงขนาดนี้ไง
อืม คือแบบเห็นเต็มๆหนึ่งเดียวอะไรอย่างเงี้ยแล้วคือแบบน้องเอาอยู่อะไรอย่างเงี้ยเออ
เออเออเออ คือเวลาอยู่บนเวทีอย่างเงี้ยเวลาเราดูคือมันก็จะแบบเหมือนกับคือเราก็จะแชร์สายตาไปทั่วทุกคนใช่ไหมล่ะแต่แบบพออย่างนี้ปุ๊บมันเดี่ยวๆมันก็แบบมันก็โฟกัสได้เต็มที่ไง
เป็นการฉายเดี่ยว อืม น้องเก่งมา
เก่งเก่งมาก
กตั้งแต่
เดี๋ยวไว้ต้องรอดูเพลงอื่นๆอีก
ด้วยความตอนตั้งแต่น้องไปแข่ง Kingdom เอามาทำไม่ได้ไงมันบล็อกไง
อ่ะ มันก็คือไว้เรารอดูเป็นพวกนี้แทนก็ได้
โอ้ยดีมากเลย
อืม
ต้องซ้ำ
เออ
ตัวเนี้ยเดี๋ยวกลับมาดูซ้ำดีมากก็ยังไงคลิปนี้ลากันไปก่อนนะคะไว้มาเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
เดี๋ยวค่อยไปหาดูซ้ำอีกรอบ เจอกันคลิปหน้าครับวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีค่ะ